สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะก็จะมาพบกับ channel Wan Apisara อีกแล้วนะคะ นี่นะคะว่านก็แบบทำตามที่คนขอร้องมาแล้วนะ นี่เลยเป็นขนมของแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ มีแต่คนเรียกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ จริงๆของกล่องขนมของแฮร์รี่พอตเตอร์อันนี้นะคะ มันจะเป็นอีกแพ็กเกจหนึ่งนะ แต่อันนี้ว่านก็เรียกไปตามที่เขาเรียกเรียกกันนะคะ เป็นอันนี้เลย ด้านหลังนะคะก็จะมีเป็นรสแบบ มันจะเป็นสีเดียวกันใช่ปะ เนี่ย มันเป็นสีเดียวกัน อย่างเช่นยกตัวอย่างพวกนี้นะคะ จะเป็นรสพีชหรืออ้วกนะคะ ประมาณนี้นะ กินได้จริงไหมนะคะ ก็กินได้จริงนะคะ ถามว่ามีอันตรายไหม คือไม่มีอันตรายนะคะ แต่ว่าอย่ากินบ่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบ ถามว่ามันเป็นรสชาติยังไงอ๋อ ก็สมมุติเราได้ป๊อปคอร์นเราก็ได้เป็นรสชาติป๊อปคอร์นนะคะ เดี๋ยวว่าเรากินรสหนึ่งนะคะ เป็นเอิ่ม คือมันเหลือน้อยแล้วนะ อ่าว่าน่าเป็นรสสีขาวนะคะ ตัวนี้ นี่เป็นรสสีขาวนะคะ เดี๋ยวว่านจะลองชิมให้ดูนะ อืม อันนี้นะคะเป็นรสสบู่นะ ซึ่งว่านกินได้ไม่เป็นอะไรนะคะ มันแบบเหมือนกินสบู่เข้าไปเป็นหวานๆนะคะ แล้วก็แบบเหมือนแบบเป่าฟองสบู่เข้าไปในปากเลย อันนี้ อันนี้ว่านกินได้ไม่ถือว่าโอเคนะคะ ก็อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าพอคนอื่นเขากินเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงนะคะ ก็ว่าจะอธิบายก่อนละกันนะ คือว่าจะให้เพื่อนๆกินนะคะ คือแบบคือว่าทำงานอาเซียนใช่ไหม แล้วก็จะมีคลิปที่แบมแบบคือเขาให้ present นะคะว่าอาเซียนเนี้ยมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเงี้ยใช่ไหม ทีนี้พอว่า present เสร็จปั๊บว่าจะถามคำถามนะคะ เป็นเกมนะคะ ถามคำถามเพื่อนๆว่าที่ว่า present เนี่ย อย่างเช่นว่า present ประเทศอะไร แล้วใครตอบผิดนะคะว่านก็จะให้กินลูกอมค่ะ ว่าจะให้กินเจลลี่บีตัวนี้นะคะ ให้เพื่อนๆสุ่มเอานะ นี่ตัวนี้ แล้วก็ใครที่สุ่มผิดนะคะ ก็ไอ้ไม่ใช่ <laughs> พูดผิดพูดผิดอันนี้พูดผิด ใครที่ตอบผิดนะคะ ก็จะได้กินเจลลี่บีนะคะ ใครที่ตอบถูกนะคะ จะได้กินโซกัสนะคะ นี่แหละค่ะในเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ แต่ว่าว่าว่าไม่ได้ถ่ายตอน present มานะคะ ว่าเริ่มถ่ายตอนที่ให้เพื่อนๆเขาสุ่มเอานะคะ คำเตือนนะคะ คลิปนี้อาจจะมีเสียงรบกวนไปบ้างนะคะ โปรดด้วยนะ ลดเสียงลงนะคะ เพราะว่าเสียงในห้องนี้ดังเวอร์เวอร์
ผมนี่อย่าเพิ่งใจเย็น
เฮ้ยเดี๋ยวกูหยิบให้เดี๋ยวกูหยิบให้
มีอะไรมีอะไรบ้างอ่ะ
เดี๋ยวจะบอกหยิบมาก่อนว่าได้อันไหน
เออหยิบสุ่มๆไปเลย
หยิบมาให้มันกินแล้วค่อยบอกว่ารสอะไร
เหมือนอ้วกหมา
ใจเย็นดิแหมเราไปหยิบมาล่ะ รีบจัง
เย้ย
โอ้โห
เล็บหมาฮะกินไปเลยกินไปเลยเดี๋ยวมึงก็รู้
กินไปเลย
กินไปก่อนเดี๋ยวก็รู้
เอง
กินไปเลยกินไปเลย
กิน
กินเลย
กินเลยอร่อย แล้วดิ
อาจารย์ไม่ไหวอ่ะจริง
เร็ว
กินเข้าไป
กินไปเลยกินเลย อาจารย์อ้วกได้จริง
กินแล้วเอาอันนี้ไปอีกอันหนึ่ง
อร่อยอร่อย
กินลูกไม้ไปก่อนแล้วค่อยกินทีตาม
รสนี้อร่อย
เร็วๆดิ
เคี้ยวให้หมดนะ
ช้าเอาไปสองเม็ดนะ
ชำนาญ
เคี้ยว
เดี๋ยว
เออ
จะเหลือรสนี้นะรสนี้คือรสขี้มูก
ไอ้เหี้ย
คนหา
มันเป็นขี้มูกจริงปะวะ
ใช่ฮะ
ของจริงวะ
ตอบไหม มีใครจะตอบไหมไม่งั้น เร็วดอกไม้เป็นดอกไม้ในกลุ่มอะไร
ใครตอบได้บ้างมันมีรสดีอยู่ในนี้ด้วยนะ
ถ้าไม่มีเรา มีรสอ้วกรสไข่เน่ารสขี้มูกแล้วก็
มีปลาคอนด้วย
ยาสีฟันไข่เน่า
อาหารหมารสเสนียด
แล้วก็รสขี้
เสนียดมันจะเป็นรสยังไงวะ
อาหารหมาด้วย คือรสอะไรอ่ะ
ก็ขี้ของเราไง
ขี้ไปแล้วรสขี้เหรอ
รสแบบ
ไปไปดิไปหามันเลยไปหามันเลย
เซฟขา
ตอบ ตอบได้ไหม
ตอบอะไร
ดอกไม้ประจำชาติอ่ะ
เฮ้ยกูขออาหารประจำชาติได้ป่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้
เอาแล้วเมื่อวานมึงด่ามันอ่ะ
กล้วยไม้ในกลุ่มอะไร
ที่กูไม่รู้อ่ะ
อ่ะไม่รู้ก็
อ่ะสุ่ม
ดูมาหนึ่ง
ส้ม หลับตา
ได้ฉันเลือกแกจะเลือกเอง
เออไหนจะ
เร็ว
แล้วดิ หลับตาแล้ว
โอ้
กินเข้าไปลูก
กินเข้าไป
เร็วๆดิ
แล้วดิ
เฮ้ยถ้าเสร็จแล้วขอถามต่อได้ป่ะถ้าเสร็จแล้วขอบอกได้ว่าคนไหนต่อ
ได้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 เดี๋ยวให้เลือก
ได้ไหมอาจารย์ โอ้สบาย
เคี้ยวได้เคี้ยว
อร่อยปะ
อร่อยวะเป็นรสอะไร
เฮ้ย
มันเย็นปะ
รสอะไร
ไม่มันก็อร่อยอ่ะ
แล้วว่ายาสีฟัน
ยาสีฟันปะยารสยาสีฟัน
เฮ้ย
ต่อไป
กูไม่กล้าเคี้ยวอ่ะ
อ่ะชี้เลยเอาคนไหน
สลาวุธ
ในกลุ่มอะไร ไม่
ไม่ได้ต้องเอาดอกไม้ก่อน
มันอยู่ในกลุ่มอะไร
คำถามนี่
มันอยู่ในกลุ่มอยู่ในกลุ่มอะไร
ไม่ได้แล้วอาจารย์ต้องตอบแล้ว
ไม่ตระกูลแวนด้า
เออแวนด้า
โอ้โห
อาหารประจำชาติคืออะไร
ไปกะทิ
ผิด
ผิด ไม่ใช่
เอารถจะสี
มึงหยิบดิ
เฮ้ย
หลับตา
แต่ไม่กินดีกว่า
เอาอีกไหมเค้กไหม
โอ้
คือหลอดยาสีฟันปะ
ลองกินดูก่อนมันมีหลาย
ไม่รู้ต้องลองกิน
เย็นปะ
ยาฟันปะ
เคี้ยวเคี้ยวขอดูอาปากอาปากเคี้ยวไปเคี้ยวเคี้ยวเข้าไปมั้งเคี้ยวเคี้ยวไม่ต้องกายไม่ต้องกาย
เย็นไหม รสอะไรวะรสสีฟัน
เคี้ยวไปเคี้ยวเคี้ยวดิ เราไม่ต้องเคี้ยวอ่ะ
อันนี้เย็นปะ
แล้วอะไรอ่ะ
ไม่เย็น อร่อยปะ
มาไม่เคี้ยวควายอาปากอา
บลูเบอร์รี่ปะ
รีมั้ง
บลูเบอร์รี่ปะ
ปากดิ อาปากดิ
ห้าลพบุรี
โอ้ยไม่ไม่
รสบลูเบอร์รี่
โอ้ได้ดีอ่ะ
รอด ต้มยำกุ้ง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
กินเลย
มีอะไรอร่อยบ้างวะ มีปะที่อร่อยมีอะ
โอ้
กินเลย
กินเลยอะไร
ดูเลยเว้ย
ว่าขี้แน่เลยเฮีย อ้วก
อะไรไม่ได้อ้วกไม่ใช่อ้วก
เคี้ยวเลยเคี้ยวมันไม่มีกลิ่นหรอกเคี้ยวเลย
กินดิ
กินดี
เคี้ยวเลยกัดเลยกัดกัด
เดี๋ยวเอาอันนี้ไปอันหนึ่ง
ยังไม่รู้สึกหรอกยังไม่รู้รสชาติต้องกัดเว้ย
เคี้ยว
อร่อยเคี้ยวเคี้ยว
กัด กัดไปเลย อย่าเพิ่งอย่า
กัดก่อน
ไม่หมด
มัน รสอะไรวะ มันคือรสเสนียด
แล้วแม่ชีเสนียดอ่ะ
เสนียด มันแบบผสมแบบทั้งอ้วกอะไรเงี้ยผสมกันอ่ะ คล้ายๆรสแบบนั้น
อาจารย์อ่ะ
ถูกแกกินนะ
ไม่เอาอาจารย์เอาสูตรเลย
ไม่เอาตอบถูกกินเลย กาย ไม่เอาไม่เอาง่ายไปง่ายไปไม่เอา ชุดแต่งกายของผู้ชายแต่งยังไง
นั่น
ฉันตอบแล้วถ้าตอบถูกแกกิน
ตอบถูกอาจารย์กิน
อาจารย์ขอไปดูไล่ดีวะ
คือเอากระโถนอ้วกมาให้
เอาละอย่าบอก อย่าบอกมันเด็ดขาดเดี๋ยวถ้ากูโดนกินนะพวกมึงโดน
เอาดิ
เอามึงความลงของรัก
อะไรอะไรเดี๋ยวกูตอบให้วะผมผู้ชายอ่ะ
นะ
ขอเลือก ขอเลือกแม่ไหนทุเรศ
อะไรนะคะ
จานเนี่ยหนูลงหลังอาจารย์ อันนี้รสไข่เน่าอันนี้เพดิกีอาหารหมา
เพนิกิค่ะ
จะให้อาจารย์เลือกดิมึงบอกรถอ่ะ บอกรถไม่กิน
โอ้โห ว้าวเลย จัดแล้ว
ไม่กินให้จานหักคะแนน
เออ
โดนกูแน่
จะมีกี่คนนะถามก่อน
นะทุกคนเลย
อาจารย์อาจารย์ด้วย
แล้ว
ไอ้บูจะมีกี่คนที่อาจารย์เขาจะป้อน
เดี๋ยว เฉลยรสอ้วก
รสอ้วก อร่อยอร่อย อาการหนักไอ้เหี้ย หรือว่าเลิกใจเย็น
ไปไหนแล้ว
มันเป็นรสอ้วกอาจารย์ สุดๆอ่ะ เป็นไง ไอ้หญิงโดนเหรอ
สัญลักษณ์ของประเทศสิงคโปร์คืออะไร ถูกต้อง อ่ะ ต่อไปเลือกเอาใคร
เอาบอกว่ามันแบบยาก
ให้เป็นผู้หญิง
เอาโม
หมอ
มอ รถประจำชาติของผู้หญิงแต่งยังไง
ชุดประจำชาติของผู้หญิงอ่ะ
โอ้ยเตรียมเป็นโอมเลยจ้ะเตรียมโอมเลยจ้ะ
มึงอย่าร้อง
ออกไปเดียว
อะไรอ่ะ
เห็นมึงมองแล้ว
จะร้องไห้เหรอ
เปล่า อันนี้มันดีมันสีอะไร ก็มันมันมีสีเดียวมันมีทั้งดีและไม่ดีอ่ะ
เออไม่เอา ลองดูดิ อย่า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 
ตอบไม่ได้ใช่ไหม
อะไรอ่ะ
จับเลยเถอะ
จับเลย
กินเลย
หลับตานะ
เร็ว
จับเลย
เอาเอาถ้าไม่หัน
อ่ามีสิทธิ์รอดมีสิทธิ์รอด
มันมีรสยาสีฟันแล้วก็ไอ้นี่รส
ยาสีฟันแน่เลยอ่ะ
ไอ้มึงสรรหาพวกนี้มาทำไมวะ
อะไรอ่ะ
มันถามมึงลองกินก่อน
กินเลย
ไม่เห็นได้กินเลยเลย
กัดด้วยกัด
อร่อยเปล่า
อะไรอ่ะ
โอเค
เออแสดงว่าบลูเบอร์รี่
ได้ดี สุ่มเลย
ในผู้ชายในห้องนี้ใครก้มหน้าคนสุดท้ายจะให้กินหนึ่งสองสาม
ไอ้หมา
เฮ้ยมึงห้ามลงลึกนะเรื่องมุกไข่เน่านะ โอ้ยไอ้อ๋อง เม็ดขาว
น่าจะได้ดีน่าจะได้ดี
ขอดูหน่อย
กินเข้าไปเลย
อะไรคืออะไร
ไม่รู้
มันมีรสมะพร้าวแล้วก็เบบี้
มะพร้าวแล้วล่ะ
สบู่วะ อะไรอ่ะ
มะพร้าวแล้ว
อร่อยปะ ไม่มีรสชาติ น่าจะเป็น coconut มะพร้าว
ง่ายสุดเลย เอายากๆเว้ย
ถามเลย
อาหารประจำชาติอะไรใส่กะทิ
ฟ้าไม่ได้ไม่ได้แล้ว
ว้าว
อ้วกเว้ย
อร่อย
กินดิ
อร่อยอร่อยอันนี้อร่อย
กัดกัด
การ
เฮ้ยล็อกมันไว้ล็อกมันไว้
ไม่คายหรอกแต่กูกินได้
มันคือรสอ้วกเว้ย
ค่อยๆคุยกันเว้ยค่อยๆคุย
ใจเย็นปู
ใจเย็น
อะไร
ไอ้หน้ามันแดง
อ้วกอ้วกอร่อยเชื่อกู
ไอเจนนี่จริงเลย
เป็นไง บุ๊กมันไหวเปล่า
ไหวเบ้า
แม่งอ้วกเลยอ่ะ
เอาอีกทีก่อน
ไปแล้วตอบไปแล้ว
ยาเลือก
เออคีมันตอบไปแล้วคีมันตอบถูก
โกรธมึงอ่ะเรื่องของข้าง
นักวิชาการคุณร้อนแล้ว
อาหารอะไรใส่กะทิ
อาหารอะไรแต่กะทิ ข้าวมันไก่
อาหาร
หนึ่ง
เดี๋ยวนะฟังกัน
สอง
ใจเย็นดิ
สองนิด
ไม่ไม่ใช่ข้าวมันไก่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ข้าวมันไก่ใส่กะทิอร่อยนะ
แกงแกง
ไม่ใช่เอาโดน
ไม่ใช่
จะหวานพ่อแดกเหรอ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่เอาในนี้หรือเอาในนี้
เอาในนี้ด้วย
โอ้โห
ในนี้อันนี้อร่อย อันนี้รสสาหร่าย
เอาในไหน ในนี้มีอันดีอันนี้ไม่มีอัน
เอาในนี้ก็ได้อันนี้ก็มีอันดี
เอาไหน
ไอ้นู้นไอ้นู้น
เอานู้นใช่ไหม
อ่าแล้วแต่กรอ่ะ
เอา
มึงปล่อย
หลับตา
เขย่าเขย่า
ไหนเฮียขยับไว้ได้แล้ว เชื่อ ไหน
โอ้เป็นเดิมเลยค่ะ
แดกโอ้โห
โอ้ อร่อยแล้วสาหร่าย
ดูดิ
เอาจริงๆดิถ้ารถอะไร
มันอาจจะมีรสดี
สีเขียวไหม
รถอะไรอ่ะรถอะไร
ไม่รู้กัดดิกัดดิ
เฮ้ยแรกๆดีเว้ย
หลังๆเฮีย
โอ้ยจัง
รสที่มูก
เอาไว้
มังกรหรือว่ารสอะไร
รสอะไรอ่ะอร่อยวะ
ป่ะรสอะไร
อร่อยวะ
อร่อยไหม รสขี้มูกอร่อย
ไปไหนอะโยมกูมา ไปกู
เหมือนตอนที่กูกินแล้วมันเหม็นเขียวมากอ่ะ
โอ้โห ทุกคนต้องคายไปเลย
ยายเอารสยากๆเอารสที่มันไม่อร่อยอ่ะจะให้ใครกินอ่ะให้อาจารย์
เอาไม่เอากลัว เอออาจารย์มาลงอาจารย์
เฮ้ย
อาจารย์หนูอยากให้
เอ้ยขอสุ่ม
อาจารย์มีร่วมจะให้
โบราณมีน้ำเปล่าวะ
หนูอยากให้อาจารย์กินขนมว่าอร่อยนะ
ขนม
กินเลย
อร่อย
ก็ไม่ให้จะกิน
อร่อยจะตาย
กินเลยอาจารย์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็กิน
อาจารย์กิน
อาจารย์กินเลย
กูว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างนะ
มันไม่มีกินเลย
เร็วๆกินเลย
มันคืออะไรก่อนเดี๋ยวก่อนดูดู
ขนมแฮร์รี่
ขนมเป็นขนม
ลูกอมต่างประเทศเฉย
จานอร่อยนะ
จานดีๆมันถ่ายแล้ว
ว่าแม่งคงเปรี้ยวขี้แตก
อร่อย
ไม่เปรี้ยวเร็วๆ
แน่
หวานจานละหวานหวาน
อาจารย์
ใจเปล่าจาน
อ่าลอง
ได้เลย เอากินเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
จานเคี้ยวเลยจาน โอ้ย
จาน
อาจารย์ใจเย็นอย่าเพิ่งตัด
ซาถุยไม่ใช่ลูกผู้ชายนะจานต้องกลืนไว้
อาจารย์อยากรู้ไหมรสอะไร
เคี้ยว จานเคี้ยวก่อนดิ
เดี๋ยวรสอะไรวะ
อดอดทนอดทนลูกผู้ชาย
ว่ารสอะไร
จากคนหล่อย
อร่อย จานอร่อยอะโหไปไหนอะจานอยู่กับผมวะเนี่ยเคี้ยวจานเคี้ยวก่อนเคี้ยวเคี้ยวไอ้ไหนอะโอ้โหเดี๋ยวคุณไม่จบเลย
มันรสเนียดอาจารย์
อาจารย์อย่าเพิ่งใจเย็น
รถแรก
อาจารย์เดียวอย่าเพิ่งคาย
จานลูกผู้ชายว่าลูกเสือเปล่า
ดูโอ้เลยอ่ะทั้งขี้ทั้งอ้วก
ยอดกิน
ทั้งอ้วกทั้งขี้ผสมเป็นเสนียดเลยค่ะ
ยอด
เฮ้ยขอกิน
ก็ขอบคุณนะคะสำหรับที่ชมคลิปมานะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe ให้ว่านด้วยนะคะ จะครบเอ่มจะครบสี่หมื่นอีกห้าพัน sub นะคะ เอ้ยไม่ใช่ เออถูกแล้วถูกแล้ว